มีอยู่แล้วล่ะ
มีเหรอ
มี
ไม่มีเลย ทำไม
ไม่โคโน่ว่ะ
First blood.
ไปข้อที่สามแล้ว
Double kill.
ข้อแรก
แพ้สองรอบละ เดี๋ยวขอตัดก่อน ขอตัดก่อน
รับประทานอาหารดูตัวหนังสือสีแดงนะคะ อันนี้เป็นคำพ้องเสียงค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะที่สาม จะเป็นคำพ้องทั้งรูปและเสียง พ้องทั้งรูปและเสียงนั้น เป็นคำที่เสียงเหมือนกันแต่ออกไม่เหมือนกัน
First blood.
ตัวอย่างอันแรก กอวเนกวน จริงๆแล้วถ้าเป็นทางภาษาถิ่นอีสานเขาจะออกเสียงเขาจะออกเสียงเป็นคำของมันกววานนะคะแต่ถ้าพูดเป็นภาษา
Double kill.
แต่ทางอีสานบางถิ่นจะออก คำที่ เป็นคำกริยาถ้าเป็นลักษณะของ กวน หมายถึงอะไรคะ ตัวอย่างแรกคำกริยาอันแรกลักษณะของการ โทษ นะคะเหมือนกวนขนมกวนน้ำตาลอะไรแบบนี้
Triple kill.
แพ้มาสามรอบแล้ว
และกวนทำให้เกิดความรำคาญทำให้เกิดความวุ่นวายกอแอะแกะ ถ้าเป็น แปลว่า เท้าประเภทหนึ่ง ถ้าเป็นคำกริยากอติคือคำกริยานะคะคือเขียนแยกไว้ให้แล้วถ้ากอติก็คือคำกริยา คำกริยาก็คือการเอาเล็บมือค่อยๆแอะแกะให้หลุดออกแบบนี้แค่แคะออกไปแบบนี้นะคะ คำต่อไปค่ะ ภาชนะค่ะ เหมือนรูปนี้นะคะ อ่างขันเหมือนกัน แต่ความหมายจะมีหลากหลาย ถ้าเป็นภาชนะ แปลว่า ภาชนะสำหรับตักหรือ
เดี๋ยวขอตัดไปอีก
First blood.
อันนี้
ตายอีกแล้ว
คำว่า
ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้มันเป็นแค่เกม
ยา แปลว่า
เป็นแค่เกม
ว่าผู้สะเทือนใจ
เป็นแค่เกมเลย
คำที่ประชด
มันเป็นแค่เกม
บั่นทอนบั่นทอนความรู้สึก แต่ถ้าเป็นวลีวแหวนจุดแปลว่าเป็นวลี
จำไว้คือเป็นแค่เกมเข้าใจไหมมันไม่ใช่อะไร
แปล ทั้งวลีด้วยแล้วก็เป็นภาษาพิเศษด้วย วันนี้
ไอ จี เอ็ม เอาตรงนี้ออกไปซะ เนี่ยเนี่ยไอกิจกรรมเนี่ยเอาออกไปซะ
จะ
ได้มาแล้ว
เรียนไป
เอาออกไปอยู่นี่